หลายคนน่าจะเคยงงๆกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ do does did มันใช้ต่างกันยังไงนะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันแบบง่ายๆเลย แค่ ห้า นาทีเท่านั้น รับรองว่าเข้าใจแล้วเอาไปใช้ได้เลยทันที ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อ่า มาลองดูโจทย์นี้กันก่อนเลย She เว้นไว้ not like cats ตรงช่องว่างเนี่ยจะเติม do หรือ does ดีล่ะครับ อืม นี่แหละครับ ปัญหาคลาสสิกเลย แต่ไม่เป็นไรนะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กัน พอจบแล้วเนี่ยคำถามแบบนี้จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย และนี่คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจาก verb to do มันคืออะไรกันแน่ จากนั้นไปทำความรู้จักทีมปัจจุบันก็คือ do กับ does แล้วก็ไปเจอฮีโร่แห่งอดีต did เสร็จแล้วเราจะมาดูตัวอย่าง สรุปทุกอย่างในตารางเดียว แล้วก็ลองทำแบบทดสอบกันปิดท้าย พร้อมเฉลยแบบละเอียดเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย ว่าแต่ verb to do เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ Verb to do นะครับ หน้าที่หลักของมันก็คือการเป็นกริยาช่วยครับ ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ว่ามันเป็นเหมือนเอ่อเพื่อนซี้ที่จะโผล่มาช่วยกริยาตัวหลักๆ ในประโยค โดยเฉพาะเวลาที่เราจะสร้างประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถามนั่นเองครับ มันมาเพื่อทำให้ประโยคสมบูรณ์ แล้วก็ถูกต้องเป๊ะๆเลย เอาล่ะครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับคู่หูดูโอ ทีมปัจจุบันกันดีกว่า ซึ่งก็คือ do และ does นั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า สอง ตัวนี้เนี่ยใช้กับเรื่องราวในปัจจุบันเท่านั้น กฎการใช้ do กับ does เนี่ยเขามีการแบ่งทีมกันชัดเจนมากครับ มาดูทีม do กันก่อน ทีมนี้จะมี I you we they และก็พวกคำนามพหูพจน์ หรือก็คือประธานที่มีมากกว่า หนึ่ง คนขึ้นไป ส่วนทีม does ก็จะมี he she it แล้วก็พวกคำนามเอกพจน์ หรือประธานที่มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น มีทริคง่ายๆให้จำนะครับ ประธานมีคนเดียวใช้ does ที่มีตัว s ไงครับ เรามาดูทีม does ให้ชัดๆกันอีกทีนะครับ ถ้าประธานเป็น he she it หรือเป็นคำนามที่มีแค่อย่างเดียว เช่น a cat แมวตัวเดียว the teacher ครูคนเดียว พวกนี้เนี่ยต้องใช้ does ตลอดเลยครับ อย่างในตัวอย่างนี้เลย He does his homework. ทีนี้มาดูฝั่งทีม do กันบ้าง ทีมนี้ก็จะใช้กับ I you we they หรือคำนามที่มีหลาย ๆ อัน เช่น the cats แมวหลายตัว the teachers ครูหลายคน แบบนี้เนี่ยเราก็จะใช้ do ครับ ดูตัวอย่าง They do their homework เห็นไหมครับ มันต่างกันชัดเจนเลย เอาละครับ จบจากเรื่องปัจจุบันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงคิวของฮีโร่แห่งอดีตกันบ้าง ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก did นั่นเองครับ และจะบอกว่า did เนี่ยคือเด็ดสุดๆเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันง่ายมาก ไม่ต้องมานั่งแบ่งทีมอะไรให้วุ่นวายเลย ถ้าเรื่องที่เราพูดถึงมันเป็นอดีตเมื่อไหร่ เราใช้ did กับประธานได้ทุกทุกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น I you we they he she it ใช้ did ได้หมดเลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้จักผู้เล่นครบทั้ง สาม ตัวแล้วนะครับ do does แล้วก็ did ถึงเวลาที่เราจะเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันในตารางสรุปให้เห็นภาพชัดๆ พร้อมกับดูตัวอย่างประโยคกันเลยครับ ดูตารางนี้สิครับ สรุปไว้ครบจบในที่เดียวเลยจริง ๆ จะเห็นเลยว่าในช่องปัจจุบันหรือ present เนี่ย เราจะใช้ do กับ does ใช่ไหมครับ ส่วนในช่องอดีตหรือ past เราก็จะใช้ did ตารางนี้จะโชว์ให้เห็นเลยว่าในประโยคแต่ละแบบ ทั้งบอกเล่า ปฏิเสธ และก็คำถาม เราจะใช้มันยังไงบ้าง เห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้มาดูการสร้างประโยคปฏิเสธกันบ้าง ง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่เอาคำว่า not ไปวางไว้หลัง verb to do ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราก็จะย่อมันเป็น don't doesn't แล้วก็ didn't นะครับ อย่างตัวอย่างนี้เลย She doesn't like milk. ที่เราใช้ doesn't ก็เพราะว่าประธานคือ she ซึ่งเป็นเอกพจน์คนเดียวนั่นเองครับ แล้วถ้าอยากจะสร้างประโยคคำถามล่ะ ก็ยิ่งง่ายเข้าไปอีกครับ แค่หยิบ do does หรือ did เนี่ย ย้ายไปวางไว้ข้างหน้าสุดของประโยคเลย แค่นั้นเอง เช่น Do you speak English? หรือ Did he go to school? อ้อ แล้วก็มีจุดสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ พอมี do does did มาช่วยแล้วเนี่ยคำกริยาหลักในประโยค อย่าง speak หรือ go จะต้องกลับไปเป็นรูปดั้งเดิมของมันเสมอ ไม่ต้องไปเติม s หรือเปลี่ยนรูปอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเรียนรู้กันมาทั้งหมดแล้ว ก็มาถึงช่วงที่สนุกที่สุด ได้เวลามาลองทดสอบความเข้าใจกันหน่อยดีกว่า มาลองทำแบบทดสอบสั้นๆ กันดูนะครับ ว่าจะทำได้กันกี่ข้อ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ He เว้นไว้ not play football ประธานคือ he จะใช้ตัวไหนดีครับ ข้อที่ สอง ครับ They live here เป็นประโยคคำถามนะครับ แล้วประธานคือ they เออ จะใช้อะไรขึ้นต้นดี ต่อไปข้อ สาม She her homework yesterday ข้อนี้มีตัวช่วยนะครับ สังเกตคำว่า yesterday ดีๆ ไปต่อกันที่ข้อ สี่ เลย We not have a car ข้อนี้ประธานคือ we ครับ ข้อที่ ห้า แล้ว Do your cat drink milk? ประธานคือ your cat นะครับ ลองคิดดูดีๆว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ และข้อสุดท้ายครับ I not see him last night ข้อนี้ก็มีคำบอกใบ้เรื่องเวลาอยู่ด้วยนะครับ ทำครบทั้ง หก ข้อแล้วใช่ไหมครับ ยอดเยี่ยมไปเลย งั้นเราไปดูเฉลยพร้อมคำอธิบายง่ายๆ กันเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าจะถูกหมดหรือเปล่า มาเช็คคำตอบกันเลยนะครับ ข้อ หนึ่ง ตอบ does ครับ เพราะว่า he เป็นประธานเอกพจน์ ข้อ สอง ตอบ do เพราะประธาน they เป็นพหูพจน์ ข้อ สาม ตอบ did ครับ เพราะมีคำว่า yesterday บอกชัดเจนว่าเป็นเรื่องในอดีต ข้อ สี่ ตอบ do เพราะประธาน we เป็นพหูพจน์ ข้อ ห้า ตอบ does เพราะ your cat หรือแมวหนึ่งตัวเป็นเอกพจน์นะครับ และสุดท้ายข้อ หก ก็ตอบ did ครับ เพราะมีคำว่า last night บอกว่าเป็นเรื่องในอดีตนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำถูกกันกี่ข้อเอ่ย จำไว้นะครับว่าหัวใจสำคัญของการเรียนไวยากรณ์ก็คือ การฝึกฝนบ่อยๆนี่แหละครับ ถ้าใครอยากจะเก่งขึ้นไปอีก อยากจะแม่นกว่านี้ ก็สามารถไปดาวน์โหลดใบงานฝึกหัด แล้วก็ทำแบบทดสอบแบบจัดเต็มได้เลย ตามลิงก์ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งใช้ Verb to do ได้คล่องแคล่ว เป็นธรรมชาติมากขึ้นแน่นอนครับ สู้ๆนะครับ